อันนี้คือ the best หนูสามารถกินได้20-30 ไม้ อันนี้คือสิ่งที่หนูอยากกิน ลูกชิ้นของฉัน
คุณมีลูกชิ้นร้านประจำคุณเหรอร้านนี้เหรอ
ถูกค่ะ
ใช่ไหม
แยกบางพู อันนี้คือ the best
หรอ
หนูสามารถกินได้20-30 ไม้ ใครจะมาสู้กับผม
เฮ้ยนี่เจ้าจริงเหรอครับ
จริงค่ะ
ผมให้คุณนะอันนี้
ขอบคุณค่ะ
ผมให้คุณนะอันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เราแบ่งกันกินแต่อันนี้ผมให้คุณนะ
ได้ค่ะ มีลูกชิ้นกลับไปกินบ้าง
เฮ้ยคุณเอาอีกห่อไหม
หนูไม่ติดนะคะ
เฮ้ยชอบอ่ะ ใครเป็นคนพาไปกินเจ้านี้
นี่เลยค่ะผู้จัดการค่ะ
หรอครับโอ้
อันนี้คืออยู่แถวแถวบ้านหนูเลย
ได้
แล้วก็เหมือนลูกชิ้นหมูเขาอะจะไม่ผสมอะไรเลย
หรอ
จะหมูแบบหมู กินเข้าไปกัดเข้าไปเนี่ยแหละหมูนี่แหละหมู แล้วก็หนูจะกินแค่ลูกชิ้นหมูอย่างเดียว ไม่กินแบบ ไม่กินเอ็น ลูกชิ้นหมูเอ็นนะคะ
โอเคกินลูกชิ้นหมูเข้าใจบางคนไม่ชอบเอ็น
ใช่ค่ะ
ภรรยาเราก็เป็นเขาไม่กินลูกชิ้นเอ็น